มื้อนี้สิพาเก็บมะปรางหวาน เก็บมะปรางหวานจ้า ได้แล้วพี่น้อง มากเลย ได้มาแล้ว แต่ลูกไม่สวยถ้ามันเป็นบะหวานจะวางบ่สวยเขียวต้องได้ห่อพี่น้อง ต้องได้ห่อเพิ่นนั่นเด้ เพราะงั้นเพิ่นจะไม่สวย ขอว่างอนุญาตว่างพื้น ต้องกินก้อนเจ้าของสวนเพิ่นสิมากิน ถุงใส่น้ำก่อนพี่น้อง นี่มันเน่า อยากจะเอาเอาฝนจะตก ฝนจะตก มันจะเน่า ชุดแรกชุดแรกได้กินแล้ว เอาแค่นี้ก็พอก่อน ซ่อมแล้วค่อยสิไปล้างพี่น้อง อันมะปรางหวานนี่มันจะมักมีอย่างเด้อพี่น้องจ้า มาถึงบ้านแล้ว แต่ลูกใหญ่ๆเลย แต่ลูกใหญ่ๆสวยๆเลย เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ